อ่ะวิธีการเริ่มเกมเนาะก็เริ่มจากการที่กดที่ลูกเต๋าได้เลยนะคะ วิธีการกดก็คือกดที่ช่องติ๊กถูกตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนอยู่ในหน้า Google Sheet เนาะเวลากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน ให้ดูหน้าจอ host เป็นหลักนะคะ ให้ดูในซูมเป็นหลักเนาะว่าได้ลูกว่าได้ลูกเต๋าเท่าไหร่นะคะ อ่า อ่า คนแรกเล่นก่อนนะคะ ได้สองใช่ไหมอ่ะก็เดินนะคะ อ่า ดูลูกแรกเป็นหลักเนาะนะคะ อ่าก็ประมาณนี้เนาะวิธีการทอยลูกเต๋านะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวอธิบายเรื่องการผ่านในแต่ละช่องไปเลยละกันเนาะนะคะ อ่าโอเคก็เอ่อในช่องแรกนะคะ ช่องจ่ายซะ ถ้าสมมุติวันนี้เราตกจ่ายซะ สมมติวันนี้เราตกจ่ายซะเนาะอ่ามากดที่ตรงนี้เลยนะคะ เราต้องโดนอะไรนะ อ่ากดที่ช่องจ่ายซะนะคะ การ์ดก็จะ random ขึ้นมา อ่า แวะดื่ม Starbucks สามร้อยบาทนะ อ่ารอบนี้คือคนที่โดนคือนายเอนะคะ อ่านายเอโดนจ่ายซะ อ่าเอามาวางก่อน อ่านายเอโดนจ่ายซะนะคะนายเอไปซื้อสตาร์บัคนะคะสามร้อยบาท วิธีการกรอกก็คือช่องนี้เลยนะคะ อ่า ก็เลือกช่องบัญชีรายรายรับรายจ่ายเนาะ กดตรงนี้นะคะ dropdown ตรงนี้กดลงมาปุ๊บ แล้วก็เลือกจ่ายซะอันนี้นะคะ อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่นะสามร้อยใช่ไหมอ่า เราก็รายจ่ายสามร้อยบาทปุ๊บ อ่า เพราะนั้นเนี่ยเงินคงเหลือต่อเดือนก็จะเหลือเท่านี้เนาะ อันนี้เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเองเลย เขากดมาให้เราแล้วนะคะ อ่า ต่อมานะคะ คนต่อมาใน B เนาะ อ่า ใน B ตกช่องโอกาสนะคะ อ่า สมมติว่าใน B เอาโอกาสเล็กก่อนละกันนะ อ่า โอกาสเล็กก็คือช่องนี้นะ เราก็มากดตรงนี้เลย ปึ้งนะคะ อ่า กดเสร็จมันจะแรนดอมมาให้ขึ้นแบบนี้ ปึ้งนะคะ อ่า ต้องการขายห้องพักคอนโดมิเนียมนะคะ ห้องพักคอนโดมิเนียมสวยมาก ไม่มีผู้เช่า เออไม่มีผู้พักอาศัยเนาะนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมแต่งงาน มูลค่านะคะห้าแสนบาท จดจำนองสี่แสนห้าเงินดาวห้าหมื่นรายได้จากทรัพย์สินหนึ่งพันบาท เสร็จแล้วเนี่ยก็คือวิธีการกรอกใช่ไหม ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ อ่า เลือกซื้อทรัพย์สิน ปึ้ง อ่า อันนี้เงินดาวห้าหมื่นบาทนะคะ อ่า โชคดีอันนี้เป็นคุณหมอเนาะซื้อได้กรอกไปเลยห้าหมื่นปึ้งนะคะ <coughs> นี่ก็คือซื้อบ้านเนาะนะคะ ทีนี้เราจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปกรอกด้วยว่าเรามีทรัพย์สินอะไรนะคะ อ่า ก็มาช่องนี้นะคะ อ่า สังหาริมทรัพย์ เรามากรอกข้อมูลสิ่งทรัพย์สินที่เราซื้อไว้ก่อน เราซื้ออะไร เราซื้อคอนโดมิเนียม เราก็เลือกคอนโดมิเนียมเนาะนะคะ อ่า แล้วก็เงินดาวเงินลงทุน เงินลงทุนเอ่อเงินดาวน์ก็คือห้าหมื่นบาทก็คือเงินที่เราจ่ายไปเมื่อกี้เนาะนะคะอ่ามูลค่าทรัพย์สินก็คือห้าแสนบาท อ่านะคะ ก็กระแสเงินสดก็คือรายได้จากทรัพย์สินเท่าไหร่ก็คือใส่ไปหนึ่งพันบาท อ่านะคะแล้วก็ เขาก็จะคิดมาให้เลยก้อนนี้เนาะอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะเราก็รอดูเฉยๆไปเลยเนาะเสร็จแล้วเรามากรอกข้างบนด้วยอ่าทีนี้พอเรากรอกกระแสเงินสดเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราจะมาเจอช่องนี้นะคะอ่าคือเขาจะลิงก์มาให้เลยว่ารายได้จากทรัพย์สินเราตอนนี้มีเท่าไหร่จุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือเราต้องทำให้ช่องนี้นะคะรายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่ายรวม ถ้าเราทำได้มากกว่าปุ๊บเนี่ยเราจะหลุดออกมาเล่นวงนอกได้เลย คือเราจบคือเราชนะวงในแล้วเราออกมาเล่นวงนอกนะคะอ่าโอเค เสร็จแล้ว กรอกเรื่องคอนโดอ่าอันนี้ก็คือพอเรากรอกตรงช่องเมื่อกี้ปุ๊บใช่ไหมกรอกช่องนี้ปุ๊บมันก็จะลิงก์ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะคะอ่ามันก็จะเป็นตัวบอกว่าเออรายได้จากทรัพย์สินเราเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อืมนะคะ อะโอเคนี่ก็ เรียบร้อยสำหรับเอ่อบัญชีรายรับรายจ่ายของคน รับโอกาสนะคะ